เรามาเฉลยข้อสอบ EXAM 68 ข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้จะเป็นข้อสอบอนุกรมนะครับ เขาถามว่า 1 ไป 8 ไป 9 ไป 17 ไป 25 ไป 27 ไป 49 ไป 38 ตัวเนี้ยจะตอบว่าอะไรระหว่าง 40 64 81 แล้วก็ 99 นะครับ ก่อนอื่นเรามาพิจารณานะ ถ้าอนุกรมมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลขเยอะๆอย่างเงี้ยพ่อใหญ่ให้พวกเราตั้งสันนิษฐานไว้เลยว่าจะต้องเป็นอนุกรมที่กั้นห้องแน่นอนนะครับลองดูลองกั้นห้องดู ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ห้องที่ 1 ห้องที่ 2 นะ ห้องที่ 3 แล้วก็ห้องที่ 4 ตัวนี้ตัวแรกเป็นห้องที่ 5 แล้วก็ตัวที่ 2 ห้องที่ 5 นะครับ เราก็จับตัวแรกใส่กับตัวแรกอย่างนี้นะครับ ตัวแรกใส่กับตัวแรก เราก็จะเห็นเลยว่า ตัว 1 เรายังไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร แต่เราพิจารณาสังเกตตัวเนี้ย9 9 มาจากไหน 25 มาจากไหน 49 มาจากไหน 9 มาจาก 3กำลัง 2 25 มาจาก 5กำลัง 2 ใช่ไหมครับ5คูณ5 25 49 มาจากไหนมาจาก 7กำลัง 2 7 7 49 เราพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวแรกของห้องที่ 5 คืออะไร ในเมื่อเลขฐานมัน 3เลขฐาน 5 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 2 5 ไป 7 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 2 7 ไปตัวเลขฐานตัวนี้จะต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 2 เหมือนกันก็คือ 9กำลัง 2 9 9 เป็นเท่าไหร่ครับ 9 9 81 คำตอบก็คือ 3 นั่นเองนะครับ ข้อ 3 81 นะครับพ่อใหญ่เสริมอีกนิดนึง ถ้าข้อสอบเขาถามหาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สมมุติว่าเขาเฉลยว่าเขาใส่ไป 81 แต่เขาต้องการตัวเนี้ยจะตอบว่าอะไร เดี๋ยวเรามาคิดตัวที่ 2 ของห้องแล้วกันนะครับ 8 ไป 17 บวกเท่าไหร่ครับ บวก 9 ใช่ไหม บวก 9ทีนี้ 17 ไป27เวลาเราไปเลขตัวที่ 2 ของห้องเหมือนกันนะครับ 17 ไป 27 บวกเท่าไหร่ครับ บวก 10 อ้าว27 ไป 38 บวกเท่าไหร่ครับ บวก 11แล้ว 38 ไปตัวเนี้ยจะต้องเป็นเลขอะไร มันก็ต้องเห็นไหม มันบวก 9 บวก 10 บวก 11 ตัวนี้ก็ต้องเป็นบวก 12 นั่นเองนะครับ 38 บวก 12 เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะต้องเป็น 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 3 บวก 1 บวกอีก 1 เป็น 50 เป็น 50 นะครับ ตัวนี้ถ้าเขาถามตัวนี้ก็คือตอบ 50 นะ โอเคไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพ่อใหญ่วาพาสอบและช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ